สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะเป็นช่วง Beauty Talk นะคะ จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนี่แหละ ก็ที่ผ่านมานะคะ มด ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น collagen เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเนี่ยมาตลอดเลย เป็นปีๆละที่ที่ดื่มมาตลอดนะคะ ล่าสุดก็คือที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็นำมาเล่าเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ช่วงหนึ่งกันยาที่ผ่านมานะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ย มดได้ดื่มผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ทางผลิตภัณฑ์ส่งมาให้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อของสกอตนะคะ เป็น Scotch collagen Q สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ ตัวนี้เนี่ย ในหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ หกขวดด้วยกันนะ ก็ หนึ่งขวดเนี่ยนะคะ เป็น เขาบอกไว้ว่ามี collagen อยู่เนี่ย ห้าพัน มิลลิกรัมเลย ก็หนึ่งวันเราก็ดื่มแค่หนึ่งขวดพอ เพราะว่า collagen ที่ปริมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยนะคะ ก็ผลการวิจัยเขารับรองแล้วว่ามันเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เพราะยังไงเนี่ยร่างกายของเรานะคะ ดูดซึมเข้าไปใช้อะมันไม่ได้หมดเต็มเม็ดเต็มหน่วย ห้าพัน หรอกค่ะ แต่ว่าปริมาณประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมเนี่ย เพียงพอที่จะ เข้าไปในร่างกายและทำให้เกิดประสิทธิผลเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ย ดียังไง ตัว collagen เอ่อ Scotch collagen Q สิบ เนี่ยนะคะ ที่ตั้งแต่ดื่มมาเนี่ย เอาข้อมูลพื้นฐานก่อนที่เขาบอกไว้ทั่วๆไปในกล่องนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของเขาเนี่ยก็จะมี collagen ซึ่งเป็น collagen จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ collagen จากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ย เขามีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะสามารถแทรกซึมเข้าไปในร่างกายได้ดีนะคะ แล้วก็ สามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้เร็ว สิ่งที่จะช่วยคือช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื่นนะคะ ดูกระชับ ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ส่วนผสมที่สองที่เขาบอกไว้นะคะ ก็จะเป็น นาโนโคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวนี้เนี่ยมีบทบาทตรงที่ว่าช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าจะ สร้างพลังให้กับเซลล์ในการแบ่งตัว มันก็จะช่วยในเรื่องของ เอ่อ ริ้วรอย แล้วก็รักษาเซลล์ผิวของเรานะคะ ตัวที่สามเนี่ยที่ที่มดเห็นนะนะ แล้วรู้สึกว่าแตกต่างจากจากเอ่ออื่นๆที่เคยลองดื่มมานะคะ คือเขาว่าเขามี แอล-คาร์นิทีน ซึ่งถ้าใครที่ออกกำลังกายเนี่ย หรือเกี่ยวกับการ เอ่อ ควบคุมน้ำหนักเนี่ย ก็จะรู้จักคำนี้ดีอยู่แล้วนะคะ แอล-คาร์นิทีน เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องการที่เหมือนกับว่า ดึง ดึงไขมันสะสมเนี่ยออกมาเผาผลาญนะคะ ให้ ให้มันเกิดเป็นพลังงานนำไปใช้ในร่างกายต่อไป คือตัวนี้ก็มี แอล-คาร์นิทีน ผสมอยู่ด้วยนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าเราผู้หญิงอะค่ะ อายุที่เกินเลขสามขึ้นมาแล้วเนี่ย collagen มันเลิกผลิตไปละ เมื่อ collagen เราเลิกผลิต แล้วเราใช้ร่างกายเยอะใช่ไหมคะ อย่างมดเนี่ย สามสิบ จะ สามสิบห้า แล้วปลายปีเนี้ย เราใช้ร่างกายเราหนักมากเลย นอนน้อย ใช้หน้าใช้ผิวเราแต่งหน้าทำอะไรตลอดเวลาเลยเนี่ย นอกจากการดูแลตัวเองที่เป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วเนี่ย บางทีเรื่องเหล่านี้ การ การที่เราดื่มเข้าไปเพื่อให้ช่วยเป็นแรงเสริมจากภายในออกมาเนี่ยนะคะ มันจะ มันก็จะช่วยให้ ให้มันอย่างน้อยมดว่าช่วยไม่มากก็น้อยอ่ะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีอะไรที่มัน มันช่วยได้บ้างนะคะ อ่า แล้วก็ ส่วนอื่นๆนะคะ ที่ ที่เขาเขียนไว้แบบด้านข้างเลยเนี่ย แบบโอ้โหละเอียดยิบเลยเนี่ย เขาบอกว่าเขามีวิตามินรวม สิบสาม ชนิดด้วยกันนะคะ โดยที่ เขาจะแบ่งเป็นพวกๆ ก็จะเป็นพวก บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องประสาทแล้วก็สมองของเรานะคะ วิตามิน เอ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสายตา แล้วก็วิตามิน ซี วิตามิน อี นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีส่วนผสมของ อ่า โฟเลต นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลือดนะคะ วิตามิน เค วิตามิน ดี เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกระดูก มี บี สอง นะ ไบโอติน ไนอาซิน แพนโทรินิกแอซิด นะคะ เหล่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องการเผาผลาญพลังงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เอ่อ เขาใส่ส่วนผสมของน้ำองุ่นขาวไปด้วย น้ำองุ่นขาวนี่ก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องอนุมูลอิสระอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ความหวานแบบไซลิทอลนะคะ ใช้แทนน้ำตาล ก็ในนี้ก็จะไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ เอ่อ ทั้งหมดเนี้ย หนึ่งขวดเนี่ย เพียงพอต่อหนึ่งวัน ฉะนั้นมดจะเลยดื่มที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเนี่ย มดดื่มก่อนนอนทุกวัน ก็ดื่มมาเรื่อยๆมาตลอดเลยนะคะ เอ่อ รสชาติ มาคุยตรงเรื่องรสชาติเดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อนดีกว่า ขวดยังไม่เห็นขวดกันเลยเนาะ ขวดก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะ ป้อมๆนะ แบบนี้นะคะ หนึ่งขวดเนี่ยขนาด ปริมาตรสุทธิ สี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ พลังงานที่ได้จากหนึ่งขวดเนี่ย สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ แค่นั้นไม่ ไม่ได้มีพลังงานจากไขมันใดๆนะคะ วิธีก็เขย่าก่อนนิดนึง แช่ให้เย็นจัดค่ะ มดจะไม่ดื่มพวก collagen ที่ไม่แช่เย็นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีกลิ่นของพวกปลาทะเลน้ำลึกอะไรก็ว่ากันไปกลิ่นของ collagen นะคะ บางทีถ้าเราไม่แช่เย็นเนี่ยดื่มแล้วมันไม่อร่อย ก็แช่เย็นก่อนนะคะ ฝาเขาก็เป็นฝาล็อกมาอย่างดีนะคะ ก็ พอเปิดออกมา ปกติดื่ม ดื่มจาก ขวดปรึ๊บไปเลยนะคะ แต่วันนี้จะเทให้ดูกับใส่แก้วนะ ว่าสีมันเป็นสีอะไร อันนี้คือ <laughs> ทุกหยดทุกเม็ดนะคะ <laughs> ลงมาลงมาซะดีๆ เพราะว่าขวดนึงก็ราคาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะ แล้วแต่ว่าที่ขายยังไงที่ไหนนะคะ ออกมาให้หมดลูก ออกมาจ้ะ collagen ห้าพัน มิลลิกรัม เธอต้องออกมาให้หมด ก็เนี่ยค่ะ สีของผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นโทน เอ่อ สีเหลือง เหลืองอำพันนะคะ อ่า รสชาติ มันดื่มง่ายค่ะ เพราะว่า คือมดอะไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นคาว เพราะว่ามด collagen กับชีวิตมดมาเป็นปีแล้วนะคะ ฉะนั้น แช่เย็นไว้มันก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ไปได้ บางทีอาจมีกลิ่นเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าคือมดชินแล้วค่ะ อันนี้เนี่ย ถามว่ามีไหม ถ้าใครไม่เคยดื่มเลยมันจะมีกลิ่นจางๆอยู่อะค่ะ เป็นกลิ่นของของ collagen เอกลักษณ์ของ collagen เลยค่ะ แต่ว่าไม่คาวนะ ไม่เหม็นคาว ไม่อะไรเลย เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำองุ่นเขามันก็ทำให้เหมือนเป็นรสชาติเหมือนน้ำผลไม้อะค่ะ ถ้าดมกลิ่นแบบนี้ มีกลิ่นนะคะ กลิ่นของ นั่นแหละ กลิ่นของ collagen นะคะ กลิ่นปลาแบบ อืม นิดๆอะค่ะ แต่นอกนั้นไม่มีอะไร รสชาติจะออกแนวหวานๆค่ะ หวาน หวานกลมกล่อมนะ หวานแบบกลางๆ ไม่ได้ ไม่ได้ดื่มไปแล้วหวานปี๊ด เปรี้ยวปี๊ดที่ผ่านมามันจะมีทั้งหวานมากๆ เปรี้ยวมากๆ อะไรของก็ว่ากันไป แต่ตัวนี้หวานกลางๆค่ะ แล้วก็ดื่มปุ๊บทีเดียว จะเป็นออกหวานนุ่มๆกลมๆอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน คือดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกว่า เออ มันหวานแบบระดับประมาณอย่างนี้ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกว่าปี๊ดหรือใดๆอะนะ ก็ผลที่ได้ อ่ะ ทุกคนก็อยากรู้ เอ่อ ไม่รู้จะ บอก คือมันจะถามว่าแตกต่างอะไรยังไงไหม อืม สิ่งที่รู้นะคะ คือผิวลื่น ที่ผ่านมาตลอดไม่ว่าจะ collagen อะไรแบบไหน มดรู้สึกได้มากๆเลย คือผิวเราลื่นขึ้น คือจับเนี่ย แบบลื่น ตัวลื่นไปหมดเลยค่ะ ก็คือลื่นขึ้น เพราะว่ามดก็ส่วนใหญ่เวลาที่ที่เราทดสอบอะไรพวกเนี้ย มดจะไม่ค่อยทาครีมบำรุงผิว เพราะบางทีอยากจะรู้ไงว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ทาครีมเลยเนี่ย ตัวเราจะเป็นยังไง ปรากฏว่าตัวเราก็ลื่นค่ะ ไม่ทาครีมอะไร ผิวก็ยังลื่นอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือผิวไม่แห้ง มดไม่ได้อาบน้ำอุ่นแบบรุนแรงนะคะ มดจะอาบน้ำอุณหภูมิแบบ บางทีอาบน้ำเย็นเนี่ยแหละ แล้วบาง หรือบางทีแบบ โอ๊ย สระผมอะไรอากาศเย็นหน่อยฝนตกอะไรเงี้ย ก็จะน้ำอุ่นนิดเดียว คือนิดเดียวมากๆ เพราะไม่ชอบอาบน้ำอุ่นแรงๆ เพราะว่าไม่ชอบให้ผิวแห้ง ก็จะ ผิวไม่เคยรู้สึกว่าแห้งเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่านอนน้อยมากเลย แต่หน้าก็ไม่ได้โทรมมาก อืม พวกรอยต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ก็ตามสเต็ปชีวิตอะค่ะ คือด้วยเราอายุ สามสิบห้า จริงๆพวกเนี้ยมันเวลามันเกิดขึ้น เราเวลาเราโทรมลงเร็วๆเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะฟื้นฟูช้าใช่ไหม แต่เท่าที่ดูมานะคะ ตลอดเลย ช่วงที่ผ่านมา มดว่าผิวมดก็ฟื้นฟูกลับมาเร็ว คือเวลาเราแบบฟึบลงมาแบบ โอ๊ย ผิวพังละ มันก็ฟื้นตัวได้เร็วเมื่อหลังจากที่เราแบบอ่ะไปนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายทานอะไรให้มันดูแบบสดชื่นแล้วก็พักร่างกายแบบรีแลกซ์ตัวเองสุดๆเนี่ยแต่สิ่งเหล่านี้เราเราดื่มทุกวันอยู่แล้วมาตลอดไม่เคยมีวันไหนนะที่มดไม่ดื่ม collagen บอกเลย ทั้งปีที่ผ่านมา <laughs> เออตลอดเลยค่ะซึ่งโชคดีมากๆต้องขอบคุณทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ส่งมาตลอดแล้วทำให้มดมีช่วงเวลาที่ พอดื่มเสร็จอ่ะ เราก็มีต่อต่อต่อมาให้ให้เราได้ทดลองนะคะก็ยังไงอันนี้ถือว่ามดมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าจริงๆ collagen นั้นสำคัญกับเรายังไง จะบอกว่า ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องดื่มบอกเลย ถ้าคุณคิดว่าอืม เราทานอาหารใดๆแล้วเราทานปลาเราทานอะไรเข้าไปคือวิตามินเสริมต่างๆวิตามินซีวิตามินคือเราทานอยู่แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ต้องก็ได้แต่มด มีความสุขที่จะดื่มเสริมเข้าไปค่ะมันทำให้มดรู้สึกว่า มดได้มดมดได้ใส่เข้าไปในร่างกายให้เซลล์ในร่างกายเราเนี่ยได้รับความสุขบ้างเท่านั้นเองคือได้รับเข้าไปไม่ว่าเขาจะแทรกซึมเข้าไปในส่วนไหนก็แล้วแต่จะนิดหน่อยจะอะไรก็แล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าเขาได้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 อะเออคราวหน้านี้ถ้ามีอะไรนะที่มดได้มาแล้วมดรู้สึกว่าเออมดมดโอเคมดชอบนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกยังไงดูแลตัวเองนะคะ นอกจากการอาหารเสริมต่างๆแล้วที่สำคัญเลยคือคุณต้องดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนเพียงพอดื่มน้ำเยอะๆให้เพียงพออย่างน้อยสองขวดใหญ่นะคะแล้วก็ออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะในชีวิตมด อ๋ออีกอย่างหนึ่งหลายคนต้องถามแน่เลย L-Carnitine มีส่วนที่ทำให้ดื่มแล้วผอมลงไหมไม่นะคะมดว่า L-Carnitine ตัวนี้คงเข้าไปช่วยเสริมให้มันระบบมันมีการเผาผลาญคือเหมือนให้มีการสมสมดุลคือแบบให้ให้เผาผลาญอยู่ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่า โอ้โหดื่มสิ่งนี้เราไม่ทานข้าวเลยไม่ทานอาหารเลยแล้วก็ดื่มไปแล้วคิดว่าแบบโอ๊ยเผาผลาญเผาผลาญไม่ได้ค่ะอาหารเสริมคืออาหารเสริมอาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลักฉะนั้นมันคือส่วนเสริม จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ บอกบอกทุกครั้งมาตลอดอาหารเสริมเหล่านี้มีผลทางใจกับมด ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีผลทางใจกับทุกๆคนนะคะเลือกเอาค่ะเวลาเราจะทานอาหารเสริมอะไรไปหาข้อมูลไว้อันนี้ก็เป็น ทางหนึ่งที่มดเอามาเล่าให้ฟังนะคะโอเควันนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ